ตอนแรกไม่กระเทือนมันอยู่ข้างนอกอ่ะแยงมาไม่ให้กินเลยเนี่ย มันป้ามันวนอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อเทือนแล้วมันมีผล กว่ามันจะไปตั้งหลักใหม่
อืม
เอาอีกแล้ว
อืมอืม
เอาแล้วโดนแล้ว
แม่งดึงแม่งดึงเลย ฮะแม่งดึงเลย
หาหาก่อนหาก่อนหาก่อนจะอยู่ได้อยู่ก่อนก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนก่อน
ติดติด อยู่อยู่ อยู่นี่ไง
เดี๋ยวมันจมสวยก็ถึง ยังอยู่
อยู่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 หลุดแล้วหลุดแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุดแล้ว
ยังอยู่
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
มายังอยู่
อยู่แล้วอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามา นี่จะมีสายสวยเก่าๆไว้ เดี๋ยวนะ วัดดักก่อน มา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 ใกล้ๆ โอ้ย
เต็มแก้มเต็มแก้ม
เจ็บ
เต็มแก้มพี่ สามตัว <laughs> สามตัว
สามตัวติดเลยโอ้ ต้องสวยบอกแล้วเอาแล้วว่าแล้ว ใช่หรอกเราดูแล้วเมื่อกี้มันออกอีกแล้ว
โดนแน่
หมายก็สวยด้วย
ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ โห
เฮ้ยสามตัวติดเลยดูดิ
ไม่น่าไม่ ไม่น่าสั่งปลาพงไอ้แมวเลยว่ะ <laughs> วันนี้กูได้แน่ๆเลยนะเนี่ย
สามตัวติดเอาไว้ดูดิหาย
น่าใส่กับพงไอ้แมวเลยว่ะ
ฮะ บอกแล้วเห็นมันจมปุ๊บเอาแล้ว ไซส์เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่ไม่นี่แล้วนะ
ฮะ
ไม่แหวนแล้วนะ
ไม่อะไร
เห็นแล้วแม่งกินโอ้โห ทีแรก มาเริ่มใหญ่ โอ้ยหลายตัวเลยกำนี้ กดไปสามแล้วโอ้โหขนาดติดต่อยังเอาได้
ไงฮะ สายมันใหญ่พี่สายเบอร์ร้อย
เหรอ
อืม ใส่ใส่สายเบอร์ร้อยมา ใส่สายเบอร์ร้อยมาปิดเบรกเลย
กิน ไปมามาเราก็ได้สี่ตัวนะวันนี้ใช่ป่ะ กระพงทั้งตัวนี่สาม
ไม่ได้ตั้งใจเลยนะกระพงเนี่ย
ไม่ตั้งขนาดไม่ตั้งใจ เดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้เรื่อง หมามันเกิด เฮ้ยหลุด ตัวแว้นใหญ่นะ
โอ้ยไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ววัดอุ๊บวัดอึ้ง อยู่โอ้ย
หลุด
หลุดอ่ะอยู่ดิ อยู่ อยู่ดิได้ไง แหมหลุดได้ไงไซแวน
ไปที่แรกอะ
ฮะเออ
ไปที่แรกอะแหละไปที่แรกอะ ไปที่แรกโอ้โห ไปที่แรกเลยที่เราได้กันไอ้ <laughs> ที่ที่มันกัดที่แรกอะเชื่อนะ
อืม
เนี่ยแหวนเงาวะ
เอาแต่ปลาพงอย่างเดียวพอ
อืม
กูเราที่ก็ ทำมาเค็มแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ต้องกลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
พรุ่งนี้พี่ยังไม่รู้จะได้มาแต่ถ้าเช้าเดี๋ยวถ้าไปงานศพเย็นใช่ไหมเฮ้ยไปแล้ว
อืม อืม รอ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 
ใช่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 มันคือใช่ อืมใช่ใช่ กลัวมัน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 สะดุด หรือไม่ก็พุ่งไปเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อืม
น่าจะใช่
ไม่ถ้าเผื่อพรุ่งนี้ถ้าเผื่อพรุ่งนี้เช้าเผื่อพี่จะกลับเร็วพี่ก็เอารถมาอีกคันหนึ่ง
เออได้
แล้วก็ลงเดี๋ยวลงด้วยกัน
ใช่ดูเช็คเหยื่อดิ ช่วยเช็คเหยื่อ แต่มันสะดุดอะไรสักอย่าง
โอ้โหขาดไปแล้ว
อ้าว
เรียบร้อย
แต่ใช่อ่ะแต่ไม่รู้มันมันกัดไม่โดน
อื อกัดกัดโดนหัวครับโดนหัวไปแล้ว
ใช่เหรอกินกินนิด มัน โอ้ยเราก็เลยเอาตุ้ยกูวิ่งเร็ว
วิ่งสวนได้ไง
เออวิ่งสวนมาเฉย ต้องโดนอะไรวะ ปลากินดีขนาดนี้มันไม่ไม่ขึ้น บอกมันเชื่อไหมเนี่ยว่ากูได้ตรงนี้สี่ตัว ไหลตรงกลางไม่น่าโดนน่าจะไม่โดน
ตำแหน่งตำแหน่งที่ใช่ไหลไหลเออไหลไหลขยับไปหน่อย
ไหนมันเลยมา
เห็นเราไม่ขึ้นกันนาที
เออมันแค่สะพานนี้เอง ทำไมวะเฮ้ยโดนอ่ะ
เฮ้ย
อยู่จอร์จ อยู่อยู่อยู่
ไม่ให้ลงไม่ให้ลงไม่ให้ลง
ดูนี่ใหญ่ขึ้นนะ
ไม่ให้ลงไม่ให้ลง
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ให้ลงนี่
อยู่หน้า
โหแม่งเก่งนะยี่แม่งพันดู
เดี๋ยวได้แต่อยู่อยู่หน้า
ไม่ให้ลงไม่ให้ลง
โอ้โหนะมันกลับมาดูดิ
ไม่ให้ลง
โอ้โห
ไม่โดนตาโดนด้านนอกไม่ได้เนาะ
เออ นอกอย่างเดียวเลยรถไถสวยด้วย
ไม่ดูปังจะสวยดูเจาะลูกเจาะตาเห็นเนาะ
เหรอ
นี่ไงเนี่ย
อ๋อเออ จังหวะพอดี
จังหวะเสยตั้งตาดูดิ เฮีย
หมายเขาเสียบเข้ามานี่แจ๋วเลย ไม่เรื่องเลยตรงนั้น หมายสวยมาก
ดูท่านผู้ชมโอ้โห ไง
อืม
ดูดินี่
เออสวยจังหวะปลาแม่งสวย เราก็สวยเสียติดเลยเว้ย งานเข้าเลย ติดอันนู้นแหละ
เท่าไหร่สี่อ่ะเฮ้ยเอาแล้วพี่เอาแล้ว โอ้โหอยู่ดิในนี้ ตัวเดิมแม่งเฝ้าหลุมอยู่เลยเชี่ย แม่งเฝ้าหลุมเดิมเลยเจิด
เหี้ย
เฝ้าหลุมเดิมเลยนะโอ้
ไอ้เหี้ยตะกี้หลุด ไอ้ตัวนั้นแหละน่าจะตัวเดียวกันแหละไอ้
แต่ แต่ แต่แม่งเป็นปลาแว้นนะยัง
อุ้ยหกแล้วเว้ยเธอหมายนี้หกแล้วเว้ย
มันเป็นปลาแว้นนะพี่นะแหมน่าจะเป็นปลาปลาใหญ่ไซส์สักสามสี่โลสองโลอะไรเงี้ย
เออ อืมนั่นแหละเนี่ยเริ่มเข้าแล้วอ๋อ
อืม โหท่านผู้ชมดู
โอ้โห ได้หกแล้วเท่ากับไอ้นี่แล้ว
เสียดายไม่ได้ร้อยเชือกบนพวงนะ
อืม งงไหมล่ะ โอ้ งงไหมล่ะ ไม่น่าเชื่อ หกตัว
ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะเนี่ย
เออ หมายเดียวหกตัว ไอ้แค่กินแล้วกลับมาซ้ำอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นปลาเลย ไม่ได้เป็นปลากระพงนะ ยอม อืม
ผมได้ใช้โอกาสนั้นไปแล้ว
คุณได้ใช้โอกาสนั้นไปเรียบร้อยแล้ว
ตั้งตัวใหม่พรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว โดนโอ้โหกำลังจะกลับพอดีเลย
ได้เลย
อืม
โดนไปจริงแล้ว
เข้ามาซ้ำอีก โอ้ยปลาแว้น ดูดิ
ตะบัดหลุดไป
ตะวัดหลุดวะเนี่ย
เฮ้ยก็ยังดีแหมยังยังมีแต้มยังมีแต้ม
โอ้สิบสองทีเลยเนี่ย
โอ้โหไม่ไอตัวเดิมแหละ ที่แม่กัดแล้วหลุดไม่กัดแล้วไม่ไม่ได้เหยื่อ
สิบสองทีเลยเนี่ย
ไป ยังดีอ่ะว่ายังส่งท้ายให้เราโด
ฮะ
ยังส่งท้ายให้เราแหมเดี๋ยวหาว่าปลาไม่กัดเลย
อืม อืม
ใช่ปะ ไม่ธรรมดา
จังหวะแกเห็นพอดี ผมยังไม่เห็นเลย ไอ้จังหวะพอดีเลยมันรออยู่พอดีเลย
กำลังจะกลับอ่ะ
อืม
กำลังจะกลับไอ้เหี้ยกัดนาทีวะ
รออยู่พอดีเลยยัดเป็ดแม่งรอจริง
ต้องเลย
ๆได้ โอ้ยเชียเลยเราเหนื่อยกันเว้ย
เหนื่อยดิดู เนี่ยมองเห็นใกล้ๆนะแต่มันทนน้ำเลย
อืม มีมอเตอร์ไซค์วันนี้ยืนเท่ยิ้มแล้ว
ใช่ดิ
หมดแรงนะผู้ชมขาอ่อนเลย โอ้ เทกระจาดตรงข้างโอ่งเมื่อกี้อ่ะ โอ้ท่านผู้ชมหมดแรงจริง ที่พายเรือมาด้วยอะไรไปด้วยโอ้โห รอตัดเจ็บหลังเลย โอ เค เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันท่านผู้ชม ผลงานวันนี้พี่
นี่ผลงานวันนี้
ดู
สองโอ้ยสองแหวนก็มี
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่ โอ้มีปลาสำหรับสงกรานต์แล้ว
ห้า
ห้า
โอ้ยตัวสวยเลยตัวนี้
อืม หก
หก
เทลังเลยพี่เทลังเลยฟับ เจ็ด โอ้ยปลากระพงแปดปลากระพงแปดตัว
ตัวนี้ก็สวย เนี่ยแปด นี่กูเราอีก
อืม พวกเราหลายตัวอยู่
โอ้ยกูเราก็มีหลายตัวเนี่ย
อืม
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เราสิบตัว
เจ็ด แปดเก้า
สิบตัว
สิบโอ้โห ไม่ธรรมดา
อุ้ยไปแบบไม่ได้คาดฝันเลยนะ
<laughs> ครึ่งวันครึ่งวัน
ดูดิ ครึ่งวัน
นะ
กลับมาเที่ยง
ครึ่งวัน โอ้โห
ดูสุดยอดไปเลยพี่
กัดสิบเอ็ด
กับสิบเอ็ดได้มาแปด
แปดโอ้โห
สุดยอดไปเลย โอเคครับท่านผู้ชมก็ เอาไว้
ปลาคลองเนี่ยนี่ปลาคลองนะ
ก็เรียกอะไร ปลาของ
ปลาคลอง
ทริปไม่ได้ตั้งใจท่านผู้ชมนะพูดปั๊บไปกันเลยครับออกมาเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายตอนแรกว่ากะจะไม่ค่อยถ่ายดู
ปลาคลอง
นะครับแต่ปรากฏว่ามันได้เยอะไงเลยถ่ายให้ดู โอเคไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย